เออตอนที่คุณชูวิทย์เขาแฉแฉคุณทัวร์ไปลงใส่คุณดูคุณสงบเสงี่ยมนะคะหน้าบ้านคุณก็ไม่ค่อยจะโพสอะไรดูเหมือนคุณยอมจำนนตามเขาหรือเปล่าเห็นมันเงียบมันจ่อยๆไปอ่ะ
โอ้ไม่ใช่หรอกครับอาจารย์ก็คือตอนนั้นเนี่ยต้านทานกระแสไม่ไหวจริงๆนะครับเพราะว่า
อืม
ตอนแรกเนี่ยผมเอาไปเปิดเขาก่อน
ค่ะ
นะครับพอเปิดเขาเสร็จเขา กลับมาทีนึงโอ้โหมาพร้อมคณะทัวร์มหาศาลขนาดนั้นนะครับคงจะทานไม่ไหวครับอาจารย์ก็เลยต้องอยู่นิ่งๆไปก่อน
เหรอคะ เล่าให้เรียนฟังหน่อยได้ไหมคะว่าเออบรรดาลูกทัวร์ที่ไปเทใส่เขาทำพฤติกรรมอะไรบ้างคะ
ก็จริงๆแล้วก็ไม่มีอะไรครับก็แค่วิจารณ์ของรูปเรื่องว่าเรื่องนี้ควรจะต้องเป็นอะไรยังไงแล้วก็มีด่าผมแซะผมบ้างครับจริงๆแล้ว
อืม
คือผมก็เจอเหตุการณ์แบบนี้ค่อนข้างจะบ่อยในสมัยก่อนนะครับแต่ครั้งนี้หนัก
ค่ะ
หนักครับคณะทัวร์ของพี่ชูวิทย์นี่มากันเต็มแน่นเลย
อืม ก็มันเรื่องราวใหญ่โตนี่คะอย่างเช่นเขามีคนเขาพูดกันอันนี้เดียนเอาเอาเอาฟังที่เขามาแล้วเดียนก็พูดง่ายๆเดียนก็นิสัยไม่ดีเดียนก็ไปเก็บเอามาแล้วกันนะรู้จริงรู้จริงไม่รู้อ่ะ เขาบอกคุณเอี่ยวกับเว็บการพนันตามคุณชูวิทย์เขาแชร์คุณอย่าลืมนะคะไม่มีมูลหมาไม่ขี้นะคะแสดงว่าอื้อหือ
โอ้โห อาจารย์ถ้าอาจารย์ได้ฟังพี่ชูวิทย์หมดนะมีอยู่วันหนึ่งนะครับตอนเขารณรงค์เรื่องกัญชาอยู่นะครับเขาพูดถึงเรื่องว่าผมอ่ะเกี่ยวข้องกับเว็บแปดแปดแปดอะไรเรียบร้อยแล้วแหละนะครับพอเสร็จแล้วมีนักข่าวไปสัมภาษณ์เขาบอกว่าเป็นไง
ค่ะ
อยากมาใส่ร้ายกูกูก็ใส่ร้ายกลับไปก็พูดอย่างนี้ผมก็เอาไอ้ตรงเนี้ยไปฟ้องศาลด้วยนะครับว่าอยู่ๆมากุเรื่องว่าผมเนี่ยทำการพนันอาจารย์คิดดูเนี่ยผมสนิทกับใครอาจารย์รู้ไหม
เสน่ห์ใครคะ
อ้าวรองผบตรท่านหนึ่งชื่อเล่นชื่อพี่โจ๊กนะครับคนนี้เขายังโดนคนบ้านเลยเขายังยังโดนเลยแล้วผมเนี่ยสมมุติถ้าผมไปเกี่ยวข้องกับเว็บพนันจริงอะนะ
อะค่ะ
ผมไม่ไปโดนก่อนเขาแล้วเหรอ
คุณตั้มคุณเคยพูดไหมคะว่าคุณชูวิทย์เขาก็เออแฉไปไถไปอะไรอย่างเงี้ยคุณเคยพูดคำนี้ป่ะ
ใช่ครับผมเคยโพสต์ถึงพี่ชูวิทย์
อุ้ยเหรอไปว่าเขาทำไมอ่ะ
แล้ว ก็ตอนนั้นนะครับผม
เออ
สังคมนี้ไม่เคยรับรู้ครับเรื่องที่พี่ชูวิทย์รับเงินจากเว็บพนันนะครับเรื่องไม่ใช่เว็บพนันรับเงินจากสารวัตรพวกสารวัตรสัวแล้วผมได้ข้อมูลมาผมก็เลยเอามาเปิดว่าแฉไปไถไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละครับแล้วก็ตอนหลังพี่ชูวิทย์เขาก็ยอมรับว่าเขารับมาจริงนะครับแต่ว่าไม่ยอดไม่ตรงกับที่ผมได้รับข้อมูลมา
แต่ความเป็นจริงเดียนก็ผิดหวังเหมือนกันนะคะตอนนั้นที่บอกว่ารับ
ก็ก็ถ้าเกิดผมไม่พูดแล้ว พี่ชูวิทย์เขาจะออกมาพูดไหมตอนนั้นอะ
ไม่รู้และขอประทานโทษนะคะเดียนถามตรงๆเรื่องความของคุณกับคุณชูวิทย์ที่ฟ้องร้องกันอยู่ไปถึงไหนแล้วคะ
เขาฟ้องผมมาหนึ่งคดียี่สิบเจ็ดกรัมนะครับศาลสั่งมีมูลแค่กรัมเดียวแค่แค่การกระทำผมแค่ครั้งเดียวนะครับแต่ว่ามันก็ยังเหลืออยู่หนึ่งคดีแล้วผมก็ฟ้องกลับพี่ชูวิทย์เข้าไปเหมือนกันนะครับไอการที่เขาไปบอกว่าผมเกี่ยวข้องกับไอเว็บพนันหรือว่าอะไรแบบนี้ครับ
อืม ค่ะ ค่ะ แล้วคุณก็ยังจะคงยืนยันนะว่าคุณชูวิทย์เป็นคนแฉไปไถไปอะค่ะ
ก็ ไม่อยากจะยืนยันอะไรมากครับอาจารย์ตอนนี้พี่ชูวิทย์เขาก็
เออเออ เขาไม่ค่อยสบาย
ไม่ค่อยสบายอยู่นะครับ
เอออย่าไปอะไรกับเขามากเลยนะคะเดียนคิดว่าก็ไม่ควรแล้วนะคะ <laughs> ชอบรายการของเดียนไหมคะถ้าชอบ subscribe สิคะแล้วก็ติดตามค่ะแล้วก็อยากดูรายการของเดียนตอนที่ผ่านมาไหมคะนี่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 ไอ้เต็มไปหมดเลย